โอเคเกมสุดท้ายแล้วจ้า โอ้มีการเอารถถังทีดีมาด้วยเอาแรมมาครับนะโรโบฟุกเอาแรมมานะโมโม่บอสแมนเอา เอ็ม เอ็กซ์ สิบสามเก้าศูนย์ มาแล้วก็นาเดียโนเซียเอาทีหนึ่งมาทางหน้าฝั่ง ที ยู เอฟ ครับมีอองรีเอาหนึ่งศูนย์มาแล้วก็ เอ็ม ห้าสิบ หนึ่งร้อย เป็นของนาริซันดอนทีหนึ่งของ Swam to You ครับ โอ้ยหิวข้าว <laughs> ไป ยิงเลยจ้าหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ด โอเคตายแล้วผมขอถ่ายรูปแรมก่อน <laughs> เฮ้ยเมาหายเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเมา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  เออ นี่ฮะ ดึงดึงดึง พี่เข้าป่าอย่างเดียวเลยไม่เห็นผม ถ่ายรูปเลยอ่ะเออ ไม่ยอมหยุดผมถ่ายรูปเลยเข้าป่าอย่างเดียวเลยเฮ้ย เออ เออนี่ถ่ายรูปได้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวไปโพสรูปก่อนแป๊บนึงนะระหว่างนี้ ก็ ปล่อยไปตามกระแสเอ้าถ่ายรูปไปได้เวน อือหือ ก็ดูเหมือนว่าทางด้านของ ที เอส เค เค ฮะก็พยายามจะกระจายกำลังกันนะ นี่ครับโมโม่บอสแมนครับสิบสามเก้าศูนย์นะพยายามจะ เดินเพื่อหาตามหานะว่าผู้เล่นอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็เหมือนจะเจอแล้วนะมีคนเจอแล้วนะ นี่ฮะทีหนึ่งครับโนเดียนาเซียเจอองรีแล้วโผล่ขึ้นมานะครับ แล้วก็โดนไปก่อนเลยนะหนึ่งดอกครับดอกเดียวรู้เรื่องเลย ดอกเดียวหลับครับ เป็นทางด้านที่เคไปก่อนแล้วตรงนี้ครับเป็นโมวอสแมนเข้ามาเจอด้านห้าสิบหนึ่งร้อยยิงครับสิบสาม เก้าสิบกับห้าสิบหนึ่งร้อยครับโอ้โหแล้วก็โดนไล่ยิงอยู่ครับโมโม่บอสแมนพยายามจะวิ่งหนีฮะแล้วก็มีอองรีครับอยู่ด้านหลังอีกหนึ่งคัน แรมยังอยู่ไหนเนี่ยแรมหนึ่งหนึ่งศูนย์มา เนี่ย โอ้แล้วก็ตายไปแล้วครับ เหลือ แรมคันเดียวฮะ โอ้โหนี่ครับอยู่ไกลมากอ่ะไม่เจอเอางานเข้าแล้วครับแรม นะ ต้องบอกได้ว่างานเข้าแล้วจริงๆด้วยนะ โอ้โห แล้วก็นี่ครับยังพยายามจะซัดอยู่ครับ คนเดียวก็สู้นะแรมนะโรโบฟุกครับคนนี้นะ <laughs> โอ้แล้วก็ยังไงครับโผล่มาแล้วนะครับตรงนี้นะด้านซ้ายครับ โอ้โห โลโบฟลุกโลโบฟลุกมีอองรีครับโผล่ขึ้นมานะแล้วก็มาดูปืนแรงๆของแรมกันครับว่ามันจะแรงได้แค่ไหนโอ้แล้วก็นี่ฮะ
ปืนหลักเสียหาย ปืนยังใช้การได้อยู่ แต่ไม่ดีพอ
ถอยมาครับลิดเดตปืนโตโดนไปแล้วนะครับโรโบฟลุกครับ แรม อาร์ เอช เอ็ม บี ดับเบิลยู ที ครับ แล้วก็โอ้ยสี่ร้อยสี่สิบสองแต่ก็ตายครับเจอองลียิง เกมแรกครับตกเป็นของ ที ยู เอฟ ครับ The Unlimited Force เอาชนะไปได้ หนึ่งต่อศูนย์เกมแล้วเดี๋ยวฉากที่สองครับเป็นฉากที่ชื่อว่า S นะฮะ หาอยู่หาอยู่ ฉากที่สองครับ S นะสลับฝั่งกันแล้วนะครับมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะเกมแรก ที ยู เอฟ นำมาก่อนแล้ว หนึ่งศูนย์ ครับ นี่ครับ หนึ่งศูนย์ นะ ที ยู เอฟ นำ ที เค เค มาแล้ว หนึ่งศูนย์ นะ มาดูกันว่าเกมที่สองจะเป็นแบบไหนฮะ เดี๋ยวในระหว่างนี้ขออนุญาตอัปเดตอ่า คะแนนก่อนว่าใครชนะเท่าไหร่ยังไงบ้างผมลืมไปแล้วเนี่ย เกมแรก Q Panda กับ Photoshop Killer Panda กับ Photoshop Killer Panda กับ Photoshop คู่แรกหนึ่งศูนย์ป่ะ ผมจำไม่ได้ผมลืมว่ะ คู่แรก Killer Panda กับ Photoshop มันเท่าไหร่นะ หนึ่งศูนย์ใช่ไหมสองศูนย์ป่ะ หรือสองหนึ่งวะ Killer Panda กับ Photoshop จำไม่ได้นะฮะ ส่วนเดี๋ยวคู่ที่สองใครวะ จำไม่ได้เหมือนกันลืมสมองปลาทองครับตอน นะ Killer Panda ชนะแหละชนะเท่าไหร่วะ โอ้ผมลืมวะ ชนะสองหนึ่งเนาะ ใส่ไปก่อน คู่ที่สองรวมการเฉพาะกิจกับดูดบุรุษ เอ้ยไม่ใช่คู่ที่สอง รอยอนไทแท้งเนี่ย กับไอ้นี่สองหนึ่งเปล่าวะ ลืม เฮ้ย ตะกี้ใครชนะนะ ผมลืมแล้ว ผมลืมหมดเลย ผมลืมใส่สกอร์เลย โอ้สมองสมองไปหมดแล้ว แล้วก็นี่รวมการเฉพาะกิจชนะ สองหนึ่ง นะ ดูบุญหลุด พร้อมแล้วบอกนะครับ โอเค โอเคครับ พร้อมแล้วเราไปกันเลย เกมแรก ที ยู เอฟ ครับ ออกนำมาก่อน หนึ่งศูนย์ นะฮะ มาดูเกมนี้ อืม ผมสู้ผมจะแข่ง สามแมตช์เลยนะ
ได้เวลาเคลื่อนขบวนแล้ว กันทุกคนหนีเร็ว
โอเคฮะ แล้วก็ผมก็ตายไปแล้วนะ อืม อองเรครับอองเรสิบสี่ในหนึ่งศูนย์ตรงนี้นะครับแล้วก็ทางด้านบน มีลิซาดอนนะ เกมนี้ถ้าเกิดว่า ที เอช เค เค ได้เนี่ย เสมอนะครับแข่งใหม่ไอ้แข่งแมตช์อีกอีกหนึ่งแมตช์นะแต่ถ้าเกิดว่าเกมนี้นะครับทางด้านของ ที ยู เอฟ ชนะนี่จบเลยนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับแมตช์สุดท้ายของวันนี้แล้วนะ โอ้โหนี่เราอยู่กันอย่างยาวนาน เหลือเกินนะฮะ อืม โชดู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  ดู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  ดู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 นะฮะ โอ้แล้วก็ยังไรต่อครับ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าสิบหนึ่งร้อยกับลีซาดอนตรงนี้นะ อืมอืม อ่ะอ่ะ นิ่งเลยฮะ นำแล้วนิ่งครับ ที ยู เอฟ ครับ นำแล้วนิ่งเลยนะสำหรับทีมนี้นะขออยู่นิ่งๆก่อน นะ อืมสวม ทู ยู ก็นิ่งๆเนี่ยอาศัยจังหวะ รอเวลาครับรอเวลาสวนกลับนะ เอาแล้วเอาแล้วองเรองเร เงียบมากเลยอะรอครับอย่างเดียวอะนะสำหรับทีม ที เอฟ เนี่ย เนื่องจากเขานำมาก่อนแล้วไงเขาก็เลยเลือกใช้วิธีป้องกันนะครับไม่บุกไว โอ้โห แล้วก็ดูเหมือนว่าอองเรเห็นแล้วนะโผล่มาสองคันครับโรโบฟุกแล้วก็โมโมบอสแมนเข้ามาเจอลิซาดอนแล้วก็อองรีรออยู่ครับเป็นการพบกันระหว่างหนึ่งหนึ่งศูนย์ ห้าสิบ หนึ่งร้อยแล้วก็ เอส สาม สองคันครับ โอ้อองลีลิซาดอนโมโม แล้วก็โรโบฟุกครับโดนยิงไปก่อนหนึ่งทีแล้วอองลีก็โดนตามมาแล้วลิซาดอนก็โดนครับ ตรงนี้อ่า ยังไงครับ อืม แล้วก็เลซาดอนโผล่มาฮะแล้วก็เจอสองคันโดนยิงอีกหนึ่งทีแล้วเลซาดอนอ้อมมาด้านหลังครับ แล้วยังไงฮะจะตายไหมจะโดนคนแรกใครโดนคนแรกนี่อาจจะทำให้ทีมแพ้เลยนะครับห้ามตายครับแล้วแล้วก็โรเบอร์ฟุกโดนไปครับห้าสิบสี่เท่านั้นแล้วก็ลูกหมดอ้าวลิซาดอนโดนไปก่อนครับแล้วอองลีครับตรงนี้ฮะอองลียังไงครับยังไฟกันอยู่พยายามจะหลบลูกกระสุนแล้วอองลีโดนยิงแล้วแล้วโมโมบอสแมนมาจอแบบนี้อาจจะมีเกมที่สามก็ได้ครับ แล้วก็โดนแล้วนะอองลีโอ้โห เนี่ยครับยังไม่ยอมนะฮะสำหรับทางด้านของทีม ที เอส เค เค ฮะ
ตีนตะขาบถูกยิง
แล้วก็ เรียบร้อยครับเกมที่สองนะฮะเป็นทางด้านของเอ่อ ที เอส เค เค ชนะครับนี่ฮะ ยังลุ้นมีต่ออีกหนึ่งเฮือกครับ เดี๋ยว